เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันที่สกินทองของนักจิตรกรหรือศิลปินรวมถึงสกินม่วงฮะแล้วก็เครื่องประดับของซีซั่นใหม่ด้วยฮะเริ่มต้นเราดูกันที่สกินทองของจิตรกรหรือว่าเอ็ดการ์กันก่อน ชุดของเขาจะมาในโทนสีขาวฮะเสื้อสีขาวหมวกสีขาวตัดด้วยเครื่องประดับสีทองเล็กน้อย และก็มีการสวมใส่กางเกงและรองเท้าสีดำฮะโดยรวมบอกเลยว่าค่อนข้างสวยงาม กรอบรูปของเขามีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยฮะไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบรูปเอง หรือว่าจะเป็นพู่กันและจานสีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ดูว่ามันค่อนข้างจะเหมาะสมกับสีทองอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ คราวนี้เมื่อทางด้านของสกินระดับสีทองเข้าไปอยู่ภายในเกมแล้วฮะ นี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆ โดยจะมีออร่าฮะเป็นของชิ้นส่วนสีทองทองเนี่ยปลิวออกมาด้วย นี่คือท่าทางของการถอดรหัสนะครับผม ชุดของเขานะครับผมอย่างที่บอกเป็นสีขาวตัดด้วยสีทอง และก็สีดำเป็นหลักนั่นเอง เมื่อถูกทางด้านของ Hunter ไล่ล่าหรือการวาดภาพนะครับผมแอนิเมชันและกรอบรูปของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง โดยรูปภายในกรอบรูปยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดสำหรับการวางกรอบรูปนะครับผมขาของกรอบรูปก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย คราวนี้เรามาดูกันที่สกินระดับสีม่วงกันบ้าง สกินระดับสีม่วงเป็นของลูก้าหรือนักโทษนะครับผมเขาสวมใส่คล้ายๆกับชุดนักประดิษฐ์นะครับผมมีการนำไฟฟ้านะฮะเอาไปใส่ในโหลแก้วของเขาด้วย แล้วก็จะมีการแบบช็อตไฟฟ้าได้นะฮะเดี๋ยวภายในเกมเนี่ยจะได้เห็นหลาย ๆ มุมนั่นเอง โดยชุดของเขาโดยรวมถ้าเกิดถามความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เท่ดีฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ ดูมีประกายไฟกระแสไฟฟ้าอยู่ตลอดนะครับผม แล้วก็นี่คือการช็อตไฟฟ้าของเขาด้วย คราวนี้เราจะเข้าไปดูภายในเกมฮะ จะได้เห็น movement การเคลื่อนที่การถอดรหัส หรือการช็อตไฟฟ้าต่างๆ มากขึ้นนั่นเอง เมื่อเราเข้าไปอยู่กันในเกมแล้วฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาของตัวลูก้าหรือว่านักโทษฮะอย่างที่ผมบอกฮะโดยรวมชุดของเขาคล้ายๆกับชุดนักประดิษฐ์สติเฟื่องอะไรประมาณนั้นฮะคราวนี้เราจะไปดูกันที่กระแสไฟฟ้าของเขายังคงเหมือนเดิมฮะเป็นกระแสไฟฟ้าสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแบบเดิม และนี่คือลูก้ากับสกินใหม่ของเขา ต่อมาเราไปดูสกินม่วงอีกหนึ่งสกินฮะเป็นของตัวไวโอลีนหรือว่าอันเตริโอฮะสำหรับอันเตริโอนะครับผมชุดของเขาจะเป็นชุดทักซิโดออกโทนสีครึ้มๆดำๆฮะแล้วก็ปลายผมของเขาเนี่ยจะเป็นหัวงูหรืออสรพิษนั่นเอง มือด้านขวาของเขาฮะเป็นเหมือนปืนปีศาจออกสีน้ำเงินนะครับผมโดยรวมแล้วนะฮะส่วนตัวผมคิดว่าสกินนี้เท่อยู่นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยที่เป็นไวโอลินฮะก็เป็นเหมือนตัวโน้ตอะไรประมาณนี้นั่นเองฮะและนี่ก็คือเป็นสกินของไวโอลินฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูภายในเกมกันด้วยนะครับผมว่าการ movement การเคลื่อนที่ของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างฮะ เมื่อเข้าไปอยู่ในเกมแล้วฮะดูฮะออร่าสีน้ำเงินค่อนข้างจะเด่นชัดแล้วก็สวยงามมากๆครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนฮะที่อยากจะเล่นก่อนใครฮะก็สามารถไปสุ่มได้ที่เซิร์ฟเวอร์ G นะครับผมจะเปิดให้สุ่มวันพรุ่งนี้แล้วฮะส่วนเซิร์ฟเวอร์ Global คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันที่หนึ่งนั่นเองฮะต่อมาเรามาดูกันที่เครื่องประดับของซีซั่นหน้ากันบ้างฮะสำหรับเครื่องประดับทองนะครับผมจะเป็นเครื่องประดับของโจเซฟหรือช่างถ่ายภาพ เป็นรูปซองจดหมายแล้วมีปีกนกบินบินอยู่ด้านหลังแบบนี้ฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องประดับนี้ค่อนข้างจะเทพมากๆเลย เมื่อเข้าไปอยู่ภายในเกมแล้วฮะก็จะมีทางด้านขนนกเนี่ยปลิวๆอยู่ที่เครื่องประดับของเขาด้วยฮะสำหรับการถ่ายภาพหรือการใช้ skill ฮะก็จะมีเหมือนมีคลื่นแทรกมาแทรกอยู่ด้วยนะครับก็คือเป็นยึกยึกยือยือแบบเมื่อสักครู่เอฟเฟกต์ที่ สอง ที่เราจะได้เห็นกันนั่นก็คือการตีนั่นเองสำหรับการตีของโจเซฟจะมีแสงสีออกน้ำเงินฟ้าๆเนี่ยตีออกมาด้วยเป็นแบบนี้นะครับผมแต่จุดเด่นของเครื่องประดับชิ้นนี้นั่นคือการอุ้ม Survivor ที่ล้มลงนอนอยู่กับพื้นฮะเมื่ออุ้มมาแล้วฮะ Survivor จะหายไปอยู่ในโลกภาพถ่าย และโจเซฟสามารถจับมาวางที่เก้าอี้แบบนี้ได้เลยนะครับผมคราวนี้ก็มีคำถามมากมายฮะว่าทางด้านของคาวบอยจะดึงเพื่อนยังไงจะช่วยเพื่อนยังไง forward จะชนเพื่อนได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอเครื่องประดับเข้ามาก่อนฮะแล้วเราถึงจะรู้ว่ามันจะเป็นประมาณไหนนั่นเองสำหรับรอยเท้าของเขา skill ปลดล็อกขั้นสุดก็จะมีเป็นรอยเท้าเป็นรูปขนนกเป็นสีขาวๆน้ำเงินน้ำเงินนั่นเอง เครื่องประดับชิ้นที่สองฮะเป็นเครื่องประดับของตัวอันโตนิโอหรือนักไวโอลิน เป็นเครื่องประดับระดับสีม่วงนะครับผม เครื่องประดับนี้จะเปลี่ยนเส้นเสียงนะครับผมให้เป็นสีเหมือนสีหิมะ สีขาวอมน้ำเงินนะฮะตรงนี้มีการโจมตีก็จะเห็นว่ามีออร่าสีน้ำเงินออกมาเล็กน้อยนะครับผม ต่อมาเรามาดูกันวางทางด้านของตัวเส้นเสียงของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับหิมะ การปล่อยเส้นเสียงไปก็เป็นเหมือนประกายไฟฟ้าเป็นเหมือนหิมะแบบนี้ฮะ ค่อนข้างมีความสวยงาม ส่วนเครื่องประดับชิ้นสุดท้ายฮะจะเป็นของตัว coordinator หรือนักบินกองทัพนั่นเอง จะเป็นกระสุนเงินนะครับผมติดอยู่บริเวณเอวของเขาฮะ ตรงนี้กรอบกระสุนจะอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับผม โอ้โหค่อนข้างจะเงานะ แล้วก็สวยงาม เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะ เมื่อยิงใส่ทางด้านของ hunter แล้วฮะ จะมีประกายออกมาอย่างนี้ มีฝุ่นฟุ้งๆแบบนี้นั่นเองนะครับผม และนี่คือเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับทั้ง สาม ชิ้นของซีซั่นหน้านะครับผมไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่า คราวนี้ผมจะให้ทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอแบบยาวๆ ไม่มีเสียงผมกั้นกลางครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับ skin ใหม่ตัวละครใหม่นะครับหรือว่าเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ วันนี้ผมได้จากลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ อืม